อย่าใช้เงินเปลืองได้อย่ามันจะไม่มี อ่ะมันให้เอาอยากกี่บาท
ห้าสิบ เอาหกสิบ
เอาหกสิบอ่ะในกี่แบงค์กี่อัน
ห้า
หกสิบบาทก็สามใบสิครับ
ยี่สิบสี่สิบ
อ่ะ ซื้อ
โอ้
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าหนึ่งเอาใช่ขอนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบก็ครบอยู่นะ อย่าใช้เงินเปลืองได้เดี๋ยวมันจะไม่มีอ่ามันให้ห้าแบงค์กี่แบงค์เนี่ย
สองสี่
สองสี่
ขนม
แล้วจะเอามา
พี่นาคินจะยืมน้องเท่าไหร่พี่นาคินจะยืมน้องเท่าไหร่
แล้วหนูจะเอามาคืนไหม
ร้อยหนึ่งครับ
แล้วใครจะเอามาคืนหนู
อ่าแล้วหนูจะคืนน้องตอนไหน
อ๋อเดี๋ยวสองวันอีกสองวัน
อีกสองวันจะมาคืนน้อง
สาม
ใช่ครับ
หกหกแบงค์
ไปมูมิน
กิฟอยู่ไหน
วู้ฮู้ไป
ไหนไหนพี่นาคินยืมน้องเท่าไหร่
ร้อยหนึ่งครับ
ร้อยหนึ่งครับน้องภูมินเหลือเท่าไหร่ลูก
เออหนูเหลือ
เหลือกี่ใบเหลือกี่ใบครับเหลือหกใบ
หกใบ สี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อ่าเหลือเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทใช่ไหมให้พี่นาคินยืมร้อยหนึ่งใช่ไหม
อืม
พี่นาคินจะคืนน้องไหมเนี่ย
เออแล้วแบงค์หนูเหลือกี่แบงค์หนูต้องรับผิดชอบตัวเองนะ ก็หกสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นี่ก็สามใบ อย่า อย่าร้องไห้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บไปเรื่อยคุณให้เป็นร้อยเลย
อะไรวะ
น้องให้ยืมเท่าไหร่ลูกสรุป
หกสิบไม่เอา
อ้าวทำไมน้องให้ยืมหกสิบไม่เอาล่ะน้องอุตส่าห์แบ่งให้ยืมหนูจะเอาหนึ่งร้อยหรอก็น้องเก็บไว้ใช้ไงถ้าน้องให้หนูหนึ่งร้อยน้องก็จะหมดไงให้ยืมหกสิบก็ได้ลูกเห็นไหมน้องมองหน้าเลย
เอา
เร็วๆน้องให้ยืมเร็วหกสิบบาท
มันไม่พอ
น้องเก็บไว้ใช้ไงหนูจะเอาหนึ่งร้อยไม่ได้ลูกเข้าใจไหม
มันไม่พอ
มันไม่พอหนูจะไปซื้ออะไรหนูจะซื้ออะไรครับ
ขนมพอได้แจ็คใช่ไหม เอากี่บาทบอกมันมา
อ่าเอากี่บาทน้องถามบอกน้องมา
ร้อยหนึ่ง
มาบอกน้องดีๆเดินมาบอกน้องดีๆเร็วๆ
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
เดินมาบอกน้องดีๆครับ
ร้อยหนึ่ง
นั่นแหละเดินมาดูกับน้องเร็ว
ห้า อ่ามันให้ยอมก็ได้ ถ้าหนูไม่ให้ยอมก็ไม่ยอม
ๆหรอถ้าหนูไม่ให้ก็ไม่ยอมหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค อ่ะ
ให้แบงค์
เป็นใหม่ก็ไม่เป็นไร
ทำไมไม่ขอบใจน้องล่ะลูกขอบใจนะภูมินพูดสิลูกพูดสิน้องให้ยืมตังค์อ่ะเร็วขอบใจนะภูมินพูดก่อนพี่นาคินครับ
สอง
ขอบใจนะ
ไม่พูดแบบนี้ครับ
สาม
ถ้ายืมเงินคนอื่นแล้วหนูพูดอย่างเงี้ยคนอื่นเขาไม่ให้ยืมนะลูกน้องอุตส่าห์มีน้ำใจให้ยืมเร็วพูดใหม่ภู
สี่
ขอบใจนะภูมิน
มิน
ห้า
ภูมินพี่ขอบใจนะเร็วภูมินพี่ขอบใจนะ
ไม่ยืมแล้วก็ได้มีแต่ข้อแม้
เนี่ย ไม่น่ารักเลยพี่นาคิน พี่นาคินไม่น่ารักเลยครับ ก็พูดกับน้องดีๆสิ ขอบใจนะภูมินที่ให้พี่ยืมตังค์ น้องงงเลยทีนี้น้องงงเลย พี่นาคินไม่น่ารักเลย
จะเอาปะเนี่ย
เออ พี่นาคินเนี่ยทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ยหึ ตัวเองไม่เก็บตังค์แล้วมายืมน้องน้องให้ยืมหกสิบบาทก็ไม่พอใจ
เก็บก็เก็บไม่เป็น
อ่าหนูเก็บลูกหนูเก็บเห็นไหมน้องเหลือมาจากโรงเรียนด้วยเก็บใส่กระปุกออมสินด้วยเนี่ยเห็นไหม มาพี่นาคินมาหาแม่เร็ว มาเร็วๆครับ มาเร็วๆน้องให้ยืมแล้วเร็วๆ เดินมาหาแม่ครับ
หนูเห็นในใจรู้สึกว่าพี่นาคินจะขโมยเงินหนูหนึ่งร้อยบาท แล้วจะขโมยสิบเอ็ดบาทด้วย หนูก็เลยไม่อยากพูด กลัวแม่นกจะด่าหนูว่า หนูไม่ หนูจะด่า หนูจะ หนูจะไม่ให้เงินวินาคิน ที่จริงหนูจะให้อยู่ แต่วินาคินไม่เอา ขนาดหนูให้หกสิบบาทก็ไม่เอาเลย
อืม เป็นพี่น้องกันต้องแบ่งกันเข้าใจไหมครับ พี่นาคิน มานี่สิ พี่นาคินครับ
มันวุ่นวายอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
ไปกับผู้จัดยังดีกว่าเลย
น้องให้ยืมตังค์แล้วไปขอบใจน้องเร็ว
ก็หนูบอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ก็หนูเป็นอย่างนี้ไงครับ หนูนิสัยอย่างนี้ไง น้องอุตส่าห์มีน้ำใจให้ยืม ก็แค่พูดคำว่าขอบใจมันจะเป็นอะไรครับลูก ขอบใจนะภูมินก็พูดแค่นี้
ไม่ ไม่เห็นยากอะไรเลย
ใช่ เมื่อน้องให้ยืมหนูก็ต้องขอบใจสิ คำว่าขอบใจมันไม่ได้หนักหนาอะไรเลยครับ พอน้องไม่ พอน้องไม่ให้หนูก็จะโกรธน้อง
พี่ปุ๊
ไม่ทำนิสัยอย่างนี้นะครับ โตขึ้นมาจะไม่มีใครรักหนูนะ กับพี่น้องจะพูดแบบนี้ไม่ได้เข้าใจไหม ไม่ว่าจะกับพี่น้องหรือกับใครก็ช่าง หนูต้องพูดคำว่าขอบใจ ถ้าเป็นผู้ใหญ่หนูต้องพูดคำว่าขอบคุณครับ น้องอุตส่าห์ให้หนูยืมตั้งหนึ่งร้อยบาท ถ้าเป็นคนอื่นจะให้หนูยืมไหม เอาไหมตังอ่ะ ไม่เอาแล้วใช่ไหม ไม่ยืมแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวตอนพรุ่งนี้ก็มาบอกขอเงินหน่อยค่ะพรุ่งนี้ก็มาเฮ้ยแบ่งกันแบ่งกันขนาดยังไม่พูดขอบใจขอบใจขอบใจ
อืม ถ้าพี่นาคินไม่พูดขอบใจหนูก็ไม่ต้องให้ยืมเข้าใจไหมครับ เก็บใส่กระเป๋าเลย ไม่ต้องให้ยืม
สี่สิบบาทหนูเอาไว้ซื้อวันละรอบ
อืม หนูวันนี้หนูจะใช้กี่บาท
สี่สิบ
สี่สิบบาท แล้วเหลือในกระเป๋าเท่าไหร่ลูก
เหลือในกระเป๋ามีสิบแบงค์
สิบแบงค์ โอเค รู้จักเก็บนะลูกนะ พี่นาคิน
รู้แล้ว
รู้ว่าอะไรครับ ฮะ
แล้วมันจะยากอะไร เป็นคนใบ้เหรอ
ใช่ เป็นคนใบ้เหรอลูก
ถ้าตัวเองไม่พูดเขาก็จะคิดเป็นคนใบ้
แค่พูดขอบใจไม่ได้เหรอลูก
พูดก็ไม่เป็น
งั้นพี่นาคินไม่ต้องยืม น้องภูมินเก็บเงินครับ น้องภูมินเก็บเงินไว้เลย ไม่ต้องให้ยืม ไป เอาไปเก็บลูก
ซ่อนไว้ดีกว่า